ไปตีครับจะพลิกกลับมาชนะ แล้วก็จะถามหาเที่ยวสามได้หรือไม่
แล้วก็ไปโขงนะเมื่อกี้เจอพี่หนุ่มบอกเดี๋ยว
โอ้ มา
การพายชิงชนะเลิศประเภทขอไข่40ฝีพายครับเที่ยวแรกสลันธารากระทิงแดงเอาชนะไปหนึ่งเที่ยวแรกอยู่ด้วยเที่ยวนี้เทพปฐมมิตรไปตีกระถางจะถามหาเที่ยวสามได้หรือไม่เพราะว่าสลันธารานั้นพายเพื่อชนะพายเพื่อชนะคว้ารางวัลที่หนึ่งแต่ในนามเทพปฐมมิตรไปตีถามหาความเสมอแต่จะถามเจอหรือไม่เจอ
ไม่รู้ว่าจะเจอไม่เจอต้องดูกันต่อไปว่าระยะทางเหลืออีก300 เมตรข้างหน้ามองไม่ออกว่าเดี๋ยวนี้สลันธารากระทิงแดงจะหนีพ้นไม่พ้นอยู่ร่องน้ำน้ำมันจะมาเทมาถูกมิดไปตีกัดไปปัดเขารับไม่เลิกเรียกกันคนกันไปกันคนกันกันคนทางปั๊บมึงทีกูทีมึงทีกูทีใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปเอาเลยใครหมดใครไปเรือดีก่อนคอจะแซงได้หรือไม่ได้
แสงได้ไม่ได้ยังดูไม่ออกบอกว่าถูกมาสิว่าเที่ยวนี้เทพปทุมมิตรไปตีก็ล่องน้ำแดงก็มายันแหละได้ทีหมดไปเลยพี่ภัยแหลงจะแสงตีสลันธารากระทิงแดงไม่เก่งสามไม่เก่งสีพายแดงรู้ว่านำหน้ามาแล้ว
เอาเร็วเองนะอย่างนี้นำหน้าไม่ลงแต่ล่องน้ำน้ำเงินครับที่เราสลันธารากระทิงแดงบอกว่าเที่ยวนี้จะพับเรือจะพับเรือแล้วอีช้อยเก็บถังไว้อีช้อยเก็บแดงไว้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเรือนี้บอกว่าเทพปฐมอะไรหมดเลยพี่อะไรกันยี่อะไรกันยี่อะไรกันยี่ผัดไม่ทันอาโลยสลัดปีปีปีเข้า
เพื่อผลการตัดสินใจคณะกรรมการยกธงให้ร่องน้ำน้ำเงินครับสลันธารากระทิงแดงสลันธารากระทิงแดงร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
ขอบคุณเรือท่านนายกสาวเรือท่าน
ครับสำหรับเรือที่ รู้ผลแล้วนะครับที่ทราบผลแล้วว่าท่าน จะรับถ้วยรับเงินรางวัลนะครับให้ท่านมารอในประรำพิธีเลยนะครับ รอที่ตะวุฒเลยนะครับที่สทวุฒิกระทิงแดง
สทวุฒิ อันนี้คือเหลือเกงดำพี่วุฒิไปคอยต้อนรับอยู่
วันนี้ใส่เสื้อเหลืองเกงดำนะ
แม่โขงครับไปเลยครับคนสวยไป
นะครับทีมงานสอนเรื่องเนตรนะครับทีมงานสอนเรื่องเนตรครับรับถ้วยพระราชทานรายงานตัวด้วยกับสทโอ๊คนะครับแล้วก็ นะครับปอนำโชค
ไปหาสท สทเป็นคนไปเชิญแล้วก็จะลงคอน
ครับ ครับจบแล้วครับ เทพทองคำไปรายงานตัวด้วยครับนะ
ปอนำโชคราชสีห์
ปอนำโชคราชสีห์เมืองปทุมด้วย จากนารายณ์กับประดู่เงินรออยู่ตรงนี้นะครับถ้าใครชนะก็ไปเลยเสียบเลยครับ เข้าในการรับถ้วยเลยนะจบแล้วนะ ครับผมมาดูเรือคู่นี้นะครับให้จักรนารายณ์กับ ประดู่เงินขึ้นมาเลยครับนะครับ 62/1 แล้วก็พอจบนะครับจักรนารายณ์กับ
พร้อมปล่อยครับ
ขอปล่อยครับ
ลงไปแล้วครับ
ลงไปแล้ว
กี่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ร่องน้ำแดงครับ
แม่โขงกับคนสวยครับ
ครับผมแม่ของเอกตะวันอยู่ร่องน้ำแดงครับ ผมสวยเมืองเพชร เมืองการอยู่น้ำเงิน
เมื่อกี้ไปก็สามเที่ยว
นิ่งแล้ว
ที่ไป กระทิงแดง
ลงไปแล้วออก ไม่ได้
ดูสิว่าแม่โขงเอกนาวาเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้ในเมื่อเจอคนสวยเมืองเพชรกาญจนบุรีเอาละครับเป็นการพายจริงที่สามเที่ยวที่สองของเรือยาวเล็กไม่เกิน30 ฝีพาย30 ฝีพายหลังจากได้คู่นี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อเดี๋ยวไปดูกันต่อจากเที่ยวนี้มาลุ้นกันว่าแม่โขงแล้วงานได้จะหนีพ้นหรือไม่พ้นในเมื่อคนสวยเมืองเพชรไล่กระจี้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 ทันหรือไม่ทัน
ไม่รู้ว่าทันหรือไม่ทันสะเทือนมาถึงฟ้าวัวสว่าเที่ยวนี้จะทันหรือไม่ทันไม่คนสวยจะทำได้หรือไม่ได้เจอแม่โขงเองมาเที่ยวเลยแม่โขงขอผิดเลยการลงแม่พยายามไปรับหนึ่งเที่ยวแต่เที่ยวนี้ทำได้หรือไม่ได้เมื่อคนสวยเมืองเพชรเมืองกาญจนบุรีกอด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 ดูร่องน้ำเงินกอดคอได้แต่ได้หรือไม่ได้
จะแสงได้ไม่ได้มาดูที่ว่าเที่ยวนี้ร่องน้ำแดงแม่โขงเอกนาวาเที่ยวที่แล้วทำไปแล้วหนึ่งเที่ยวดูที่ว่าเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่คนสวยเมืองเพชรซ้อบัวจะยอมหรือไม่ที่ว่าร่องน้ำเงินคนสวยเมืองเพชรในทีมหายอ๋อเราทะเลาะอ๋อเราทะเลาะหมูไปวิ่งกอดคอกันมาแล้วเอาละเว้ยกอดคอทำไม่ยอมจะหอมแก้มตอนนี้กอดคอเรือสะบัดตัว มาดิครับ
เอาแล้วครับ60 เมตรเอาแล้วครับแม่โขงว่ายังไงแม่โขงจะแซงแม่โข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 ง
ไม่น่ะ
ได้ไหมจะได้ไหม
โอ้ย
แต่ไม่รู้
เห็นนะ
ไม่รู้
แสงได้ไหม
ไม่รู้
ฝั่งนู้นหมด
เนี่ยมันชนะไม่เหรอฝั่งนู้นน่ะ
หมดแน่นี่แล้วเนี่ย
แม้ถ้าอย่างนี้มันไม่ลือขอเสียงตบมือกันหน่อย
ขอบคุณครับ
แม่พายมันดีน้องพี่ที่คอยแม่พายอร่อยใช้ได้
แดงได้
ไม่มีใคร ยอมใครเลยนี่ต่างบทต่างบีกันมา
สามเที่ยวดิ
แม่โขงก็แซงหวังจะขึ้นนาคนสวยหรือก็ไม่น่าดูได้
ชิงที่สามไหม
ต่างคนต่างฟัดไล่กันผัดขยี้นี่เรือทิ้งที่สามน้องพี่เจ้าขา
ถ้าชิงที่หนึ่งจะขนาดไหน
แหวะพายกันมันใช่ไม่ได้นะ
มันเนี่ย
ลำไหนแล้วนะรู้ใด
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้
ลำไหนแล้วนะรู้ใด เรือที่ชนะ
ใครวะ
ผมเลยบอกตรงๆโอ้ยมันเป็นแม่โขงมีไทย
ใครเล่า นะครับก็ล่องน้ำแดงครับเรือแม่โขงเอกนาวา
แซงได้ครับ
นะครับ ชนะไปครับแม่ก็โอ้โหพี่หนุ่มวิ่งมาแล้วก็ดีใจครับหนุ่มลุกนะ ถ้ามาดูเรือคู่นี้พี่ออนถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องขอเช็คความเรียบร้อยครับ
ครับ
นะครับล่องน้ำแดงครับ
เจ้าแม่มาดูเงิน
ล่องน้ำยกพายหน่อยครับยกพายหน่อยเช็คครับเช็คความเรียบร้อยครับใช่ไหม
ให้
ใช่ครับถูกต้องครับจากอะไรยกพายครับ ถูกครับเอาโอเคครับถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องพายที่สามครับชิงด้วยพระราชทาน
โอเค
นะครับสี่ เศรษฐีพายครับพี่น้องครับ มาดูซิว่า เอาแล้วครับพี่น้องครับถ้าพูดกันไม่รู้เรื่อง
เอาละครับ สจยืนกอดอกตัวสั่นอยู่ข้างหลังผมนี่เลย
หัวใจตกไปอยู่ที่น้ำหนึ่งนะครับ หัวใจสอนยอไม่จับหัวไปแล้วเต้นตูมตูมตูมแล้ว
ไปยืนที่แผน
ดูซิว่าใครจะออกก่อนครับการวางแผนเท่านั้นครับ
ครับ
ผมบอกแล้วว่าปวดล้อกับปวดส่งนั้นวางแผนมายังไงเที่ยวสองนั้นชนะได้แต่เที่ยวนี้ดูการวางแผนครับดูการวางแผนจะ ใส่ตรงไหนจะโค่นตรงไหนจะเล่นตรงไหนตรงไหนน้ำมันดูดตรงไหนน้ำมันดัน
เออ
ต้องโค่นตรงนั้นเขามีสูตรของเขาอยู่พี่ออน
มีอยู่
มีอยู่
ยกแพ้แล้ว
กีฬามีสูตรออกมาแล้ว
ไอ้เมื่อสองเที่ยวยังเคี้ยวกันไม่ได้เปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะมาดูที่ไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้เที่ยวนี้เที่ยวชิงหนักไม่มีไม่มีเที่ยวที่สี่แน่นอนนะเที่ยวนี้ถ้าเที่ยวนี้กรรมการไม่ถือว่ามันเสมอกันแล้วไงเที่ยวนี้ไม่มีเที่ยวสี่แน่นอนเลยโตถ้าแพ้ดูกันถ้าแพ้ดูกันดูร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจอกันจากอะไรจากอะไรร่องน้ำน้ำเงินกันต่างคนต่างกันต่างคนต่างที่อันนี้กันมาแล้ว
ยีกันไปแล้วผ่านไปสองเที่ยวชนะคนละเที่ยวเรามีเที่ยวที่สามแต่มันมีปัญหาถ้าเกิดเที่ยวนี้มันเสมอกันต้องมีเที่ยวสี่แน่นอนเราจากอะไรกับสองคนทำได้ไม่ได้เอาเลยมาดูกันจะทำได้ไม่ได้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างต่างคนต่างคนต่างคนต่างมีดีใครดีกว่ากันต่างคนไม่มีใครเรื่องของใครได้จ้า
ใครจะเอาใครได้จ้ามาดูที่ว่ามาดูเงินรองน้ำแดงดูที่ว่าจะทำได้หรือว่าเที่ยวนี้ยังไงไม่เอกครับไม่เอกสีไม่เอกสีไม่เอกสีนะจะเอามาดูเงินในที่ เอามาดูการภาพ
ไปไปไป
130เอาแล้วการวางแผน
ไป เร็วเร็ว ไปไป เร็ว ไป ไป ไปเร็ว
เดี๋ยวพอ นะครับพอตัดสินคู่นี้ร้องลิเกเสร็จแล้วให้พี่น้องตบมือนะอ่ะขอลิเกครับ
สนุกสนาน แม้มันละมาเที่ยวนี้พายมาทันเอ่ย สนุกสนานมาปทุมจังเลย นะแม่คุณเอ๋ยทั้งหลาย ไล่บทไล่มีประทุมธานีดับเรือแม้มันช่างเหลือเชื่อไม่นั่น เรือที่สนุกพายกันมัน และเห็นไหมเราท่าน ทั้งหลาย และเห็นไหมเราท่าน ทั้งหลาย อยากขอเสียงตบมือกันเหลือเกิน ให้กับมาดูเงินเอาไว้
นะครับล่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ประดู่กันครับของถ้วย
โอ้ย
พระราชทานรุ่น40พี่น้อยครับขอเสียงตบมือให้มาดูกันเล่นจากทางไรเลยครับพี่น้องครับ ไปชนะไปครับครับ นะครับก็ปล่อยนะครับเพื่อเป็นเลยโอ้ ไปแล้ว
ไม่ชักไม่ช้าครับไม่หนอไม่หนีเวลายังเหลือจะอยู่กันทำไมจะอยู่จะทำไมเพราะว่าทิ้งเหลือก็อยากกลับบ้านครับอยากรับด้วยรับเงินรางวัลด้วยกันรางวัลก็ไม่หนีใครไม่หนีใครอยากจะอยู่แล้วตอนนี้เพราะว่ามาถึงรอบชิงชนะเลิศของพระเจ้าของพระแก้วภารกิจนาวาร่องน้ำอะไรร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินที่มันในเมื่อที่มันพูดมาว่าขอลองสู้ดูหน่อยนะจ้า
ไม่รู้ว่าสิ่งปทุมจะสู้ได้ไม่ได้เที่ยวแรกพาคาเสียทีแต่เที่ยวนี้จะสู้ได้หรือไม่ได้เราน้ำสีแดงก็เหนือปทุมธานีของท่านไรท้องไทยอ่างแก้วเจอกับพรพระแก้วบอกว่าคนละกินนาวาโจงดีไซน์แล้วน้ำมันจะทำได้หรือไม่ได้
จะได้ไม่ได้ไม่รู้มาดูกันที่ว่าผลกิจแนวอ่ะล่องน้ำน้ำเงินได้ทีกระชากไปพายพายแดงแซงหนีมาพายแดงแซงหนีมาทิ้งมาถูกก็ไม่ยอมไม่ยอมไปท้องแชมป์ไปบนไปเวียนพายเสียพายสีพายแหลงแสงกี่แล้วเอาละเว้ยแต่ระหว่างวันฉากเอาละเว้ยตะวันตะวันสีไก่ดีไก่อยู่ไก่บนไก่ไก่ไก่เอาแหลงกันไปยังไม่ยอมง่ายๆนะเว้ยว่าถึงมาถูกล่องน้ำแดงยังไม่ยอมง่ายๆยังตีอันตีอันตีอันตามเลย
เอาละครับบอกว่าประมาณ55 เมตรสุดท้ายไม่รู้อะไรครับสิงห์ประตูไปอย่างไร และแล้วสิงห์ประตูก็ไม่ไหวครับเป็นเจ้าภาพลูกก็ปล่อยไปกันครับก็ให้พรพระแก้วพลกินาวาครับโจ ดีไซน์เข้าเส้นชัย
เป็นนั้นว่า
เอา
ครับลงน้ำน้ำเงินนะพรแก้ววรกิจนาวาครับเป็นฝ่ายชนะครับ
เอาอีกคู่นะ
อีกคู่นึงอีกคู่นึง
อีกคู่นึง
เอามาเลย
เวลายังมีเหลืออยู่
มาเลย
มาแล้วให้จบไป
ครับ เทพหัสดินครับ
ครับ
เทพหัสดินนาวาลงน้ำแดงกับกระทิงแดงเพชรนาวาน้ำเงินนะครับผม
แต่เขาไม่บอกเรา
เดียวครับ
เราก็ปล่อยไปเรื่อย
ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย
ว่าจะคอย
หาเวลาพบกัน
จ้า
ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น
ถึงเนาะ
อยู่ใกล้กัน ได้วันละเหมือนกับเดียวเดียว
ลานะจ๊ะพี่น้องครับพบกันใหม่ปีหน้า
2 วันแป๊บเดียว
2 วันแป๊บเดียว
ลาจริงๆ
ยังไม่หายคิดถึงเลย
เหลืออีกคู่นี้คู่เดียวนะ
ขอบพระคุณครับ
ลาจริงๆนะจ๊ะขอบคุณท่านสสนะครับสสสุชัยนพคำครับที่ให้ความเมตตากับทีมงานนะครับขอบคุณพี่น้องชาวปทุมธานี
ครับ
ทำไมดนตรีมันจบก่อนนะ ไม่เป็นไร
ครับเรือขึ้นแล้ว
แหม ครับวันนี้ท่าน
เหลือเที่ยวเดียว
ถ้าจบคู่นี้แล้ว
ครับ
นะครับทีมงานพลน้อยนะครับทีมงานของรองเผือกหรือว่ารองที่บอลดังเกิดนั้นมีวาจาอันใดไม่สุภาพก็ต้องกราบแทบเท้ากราบแทบตักพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยถ้ามีความดีความชอบอยู่บ้าง
เป็นยังไง
ยกยอดไปให้ผู้จัดผู้ใหญ่
มีใครบ้าง
แล้วก็ท่านเดินทางโดยสวัสดิการครับความปรารถนาดีจากนะครับทีมงานนะครับตระกูลนกขับครับสำหรับวันนี้จบคู่นี้ลากันเลยนะครับพี่น้องครับเข้าเทียบทุนแล้ว
ดูที่ว่าคู่นี้เป็นคู่สุดท้าย
ลองน้ำแดง
หรือว่าจะเป็นเที่ยวสุดท้าย
ลืมบอก
ไม่
คืนนี้มีสอนรามคืนนี้สอนราม
เจอเบล
สอนรามน้ำเพชรสอนรามน้ำเพชร
มาจับจองกันนะครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายครับลาจริงๆนะครับไม่อยู่แล้ว
ให้กำลังแรงใจตำรวจไทยครับ
ลาจริงๆนะครับไม่อยู่นะครับปีหน้า
ลองน้ำแดงเทพหัสดินนาวา
นะครับจะมีความเมตตาทีมงานลงเผือกก็นะครับรับใช้ที่สนามนะครับ
ครับ
ทีมงานลงเผือกรับใช้สนามก็มีมั่งไม่ดีมั่งนะครับก็ให้อภัยกันครับ
ครับใกล้เป็นสิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีเราก็น้อมรับครับสิ่งที่ไหนที่ดีก็ยกยอดให้เจ้าภาพครับ
ครับไม่ดีเราก็ขอปรับปรุงครับนะครับไม่ขอแก้ไขครับจะขอแก้ตัวนะครับ
ติเพื่อก่อเราไม่ว่า
ครับ
แต่ด่าเพื่อชมเราไม่เอา
ไม่เอาครับไม่เอาครับ ครับตอนนี้นะครับมาแล้วพร้อมแล้วไปนะครับพร้อมแล้วไปนะครับคู่นี้นะครับสั่งลาจริงๆครับ นะสั่งลาเลยครับคู่นี้นะครับต้องขอบคุณนะครับทางทนบ5นะครับอาจารย์องอาจครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานครับ นะฮะขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับวันนี้นะครับขอบคุณไปยังผู้ใหญ่แดงออกไปแล้ว
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายหรือจะเป็นเที่ยวสุดท้ายก็ไม่รู้ครับแต่เป็นคู่สุดท้ายแน่นอนแต่มันจะฟันกันกี่เที่ยวผมไม่แน่ใจนะครับมันมีการพลิกโผเข้ามาผมก็รับประกันไม่ได้ครับเพราะว่าเทพอัศวินนาวาอยู่ในร่องน้ำแดงเจอใครไม่เจอเจอกับแดงไม่ต้องว่าการแดงไม่ต้องว่าต้องไปแล้วพยายามจะไล่เบียดไล่บี้ไล่เบียดไล่บี้ไล่ตีเสมอแต่จะทำได้หรือไม่ได้
ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ถ้าใครอย่างนี้บอกว่าจะได้หรือไม่ได้จะดูกันต่อไปเป็นเที่ยวสุดท้ายท้ายสุดแน่นอนของเทพอัศวินนาวาเจอกระทิงแดงเพชรนาวาโบพายแบบนี้บอกว่ารู้ชะตารู้ชะตาครับต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างปี้เที่ยวสุดท้ายก่อนลาจ้า
ก่อนลาดูที่ว่าหัสดินจะทำได้หรือไม่ลองน้ำแดงหัสดินนาวาได้ทีไม่ใช่ไปพายพายแดงแซงหนีกระเชงแดงเพชรนาวาก็มายอมยอไปท้อไปถอยขอสู้ขอสู้หัสดินนาวากระชากพายหนีมาแล้ว
เอาละโว้ยก่อนจะลาขอทำสัญญากันเลยครับขอบคุณทีมงานครับตระกูลน้ำขังครับที่ให้โอกาสครับลองเปิดครับทุกคนจันเกิดครับมือโบมือโบครับมือหนึ่งประเทศไทยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเดินไม่พอเทอัศดินฝ่ายแดงแค่นี้ดีมากปลอดภัยเมื่อเจอกันอาทิตย์แดงอาทิตย์แดงอาทิตย์แดงเอาอาทิตย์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 โอ้โห
โอ้โห เอาอีกแล้วแป๊บเดียว
เพื่อผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้กระทิงแดงเพชรนาวาร่องน้ำน้ำเงิน กระทิงแดงเพชรนาวาร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ3 เที่ยวครับ
สามเที่ยวเหรอ
ขอมาเที่ยวแรกครับ
โอ้ยเราหรือ อ่ะเราจับฉลากครับ
ผมบอกว่าไอ้คู่
ถ้าทุกคนมีอะไรให้ตัดได้เลยนะครับ
ไอ้คู่นี้มันคู่
นะครับ
จะมีสัมภาษณ์ท่านผู้ว่านิดนึงนะครับเพื่อ ก่อนจะปิดรายการพอปิดรายการแล้วเนี่ยเป็นส่วนที่สองก็จะเข้าสู่พิธีการที่เคยทำมาเป็นประจำนะครับก็เช่นรับถ้วยรางวัลอื่นๆรับถ้วยรางวัลต่างๆเพราะว่ามีหลายประเภทนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนไว้ตรงนี้ครับ
เรื่องนี้ก็ไม่เอาอะ อ้าวแล้วพายเราหลังจับฉลากเสร็จแล้วก็พายเหรอ
ล่องน้ำล่องน้ำ
หลงอะไร
ไม่มีพอนะ